สวัสดีค่ะทุกท่าน Boss Kanta ค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ อยู่ตรงบริเวณวังด้งนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบ ไร่นะคะ เป็นนสสามกค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟอาทิตยานั่นเองนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินโซนวังด้งนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ตรงหน้าแปลงจะเป็น เอ่อ ทางลาดยางนะคะ สองเลนนะคะ อ่า สองเลนที่จะไปเชื่อมไปที่ ตำบลวังด้งไปตัวเมืองกาญจนบุรีนะคะ เป็นถนนลาดยางแล้วก็มีไฟฟ้าผ่านนะคะ หน้าแปลงเรียบร้อยนะคะ ความยาวของ หน้าถนนเนี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ ตรงบริเวณด้านหลังแปลงนี้นะคะ ก็จะ ติดแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรค่ะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกาญจนบุรีโซนวังด้งก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ อี อาร์ เอ กาญจนบุรีค่ะ ศูนย์หกห้า หกหกเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ นะคะ ศูนย์หกห้า หกหกเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นแบบ นะคะ วิวภูเขานะคะ สวยงามนะคะ ก็ท่านไหนที่ต้องการติดต่อเรามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันตาแพนกล้องให้ทุกท่านชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะเป็นถนนหน้าแปลงนะคะ ถนนลาดยางนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าเข้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ วิวภูเขานะคะ รอบๆเลย นี่ค่ะ ก็ไว้พบกันนะคะทุกท่านค่ะ สนใจที่ดินวิวภูเขาวิวแม่น้ำที่กาญจนบุรีนะคะ อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรี รีสอร์ท สนามกอล์ฟ โรงเรียน ปั๊มน้ำมันนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ทั่วไทยเราก็ดูแลนะคะ เรามีเครือข่าย อี อาร์ เอ ของเรานะคะ ครอบคลุมทั่วไทยติดต่อมาได้ที่ Boss Kanta นะคะ แล้วไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ